ชาวเน็ตค่ะแห่แชร์คลิปเก่าของสาวก้อยนะคะที่เธอเองเนี่ยสุดจะกลั้นน้ำตาจริงๆค่ะเพราะว่ามีการเปิดใจคุยกับคุณแม่หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าเลิกกับแฟนหนุ่มนิกกี้ณฉัตรนะคะแต่มีบุคคลหนึ่งค่ะที่ถูกโยงเข้าไปนะคะเรียกได้ว่าจู่ๆเนี่ยเธอก็เจองานเข้าค่ะสำหรับนักแสดงสาวสวยนะคะก็คือนุ่นสุทธิภาค่ะเป็นรุ่นน้องคนสนิทของนิกกี้ณฉัตรนะคะที่ต้องบอกว่าเธอเองเนี่ยโดนทัวร์ลงหนักมากๆค่ะหลังจากที่โดนโยงว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้รักของก้อยแล้วก็นิกกี้เนี่ยมีปัญหากันอีกทั้งชาวเน็ตเองค่ะก็มีการขุดคลิปที่ดูเหมือนว่าทั้งคู่ก็คือนิกกี้นะคะกับนุ่นสนิทกันจนเกินเบอร์ค่ะแม้ว่าจะเป็นเพียงการทำคอนเทนต์ก็ตามแต่ว่าบางคนมองว่ามันไม่เหมาะสมนะคะกระทั่งล่าสุดค่ะชาวโซเชียลเนี่ยก็มีการส่งต่อคลิปที่สาวก้อยเนี่ยโพสต์ไว้ใน ไอ จี ส่วนตัวนะคะระบุว่า all credit to you love you เป็นคลิปที่ต้องบอกว่าตอนถ่ายค่ะ คือถ่ายเสร็จ happy เชิญทุกคนไปดูกันค่ะเขาก็โยงไปที่คลิปของก้อยนัตตี้ดรีมนะคะโดยในคลิปแบบคุณแม่บอกว่าอนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราก็ไม่รู้นะแต่จำไว้อย่างหนึ่งก้อยปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นมานะเมื่อมีปัญหาขอให้นึกถึงแม่แค่นั้นแหละเพราะว่าหนูจะไปเจอปัญหาอะไรมาหันกลับมาหนูก็ยังเจอแม่เหมือนเดิมแม่เนี่ยจะคอย support หนูตลอดเวลาและในคลิปค่ะสาวก้อยเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมเลยนะคะแล้วก็บอกว่าที่จริงเนี่ยจริงๆไม่ว่าก้อยจะเจอกับอะไรบนโลกใบนี้เนี่ยก้อยจะรู้สึกว่าก้อยผ่านไปได้แน่นอนถ้ามีแม่แล้วถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่หนูจะอยู่ยังไงเธอก็เรียกได้ว่าแม่ก็ร้องไห้ก้อยก็ร้องไห้นะคะสามารถไปชมคลิปเต็มๆได้ที่ช่องก้อยนัตตี้ดรีมค่ะ